วันแรกที่หญิงสาวแต่งเข้าตระกูลมหาเศรษฐี เธอซึ่งเพิ่งพ้นโทษจากคุก ก็ถูกแม่บ้านสองคนกลั่นแกล้งทันที น้ำถูกสาดใส่ แต่เธอกลับหลบได้อย่างง่ายดาย ก่อนจะผลักทั้งสองคนออก แล้วเดินเข้าคฤหาสน์อย่างสง่างาม แต่กลับถูกคุณตาและแม่สามีขวางไว้ จะเข้าตระกูลซือต้องรู้จักกฎระเบียบ พวกเขาสั่งให้คนเอาน้ำมาสาดเธอแทน แต่เธอไม่ยอมแพ้ ประกาศชัดเจนว่าเธอคือสะใภ้ของบ้านนี้ มีสิทธิ์สั่งสอนคนรับใช้ที่ไม่รู้จักหน้าที่ ท่านเจ้าคุณถึงกับเผยรอยยิ้มบางเบาอย่างชื่นชม แท้จริงแล้ว เธอถูกเชิญตัวมาเพื่อแต่งงานกับประธานหนุ่ม ที่นอนเป็นเจ้าชายนิทรามานานถึง6 ปี เมื่อทุกคนออกจากห้อง เธอเดินเข้าไปตรวจชีพจรอย่างใจเย็น และวินิจฉัยอาการได้ทันที จากนั้นหยิบเข็มขึ้นมา ใช้เทคนิคฝังเข็มอย่างชำนาญ ไม่มีใครรู้เลยว่า เจ้าสาวที่เพิ่งออกจากคุกคนนี้ ก็คือหมอมือผีในตำนานที่ทุกคนตามหา ถึงขั้นที่ตระกูลซือยอมจ่ายถึง 3,000 ล้าน เพื่อขอให้เธอมาช่วยรักษา เธอแค่นหัวเราะเย็น เพิ่งออกจากคุกก็หาตัวฉันเจอ ไม่เสียแรงที่เป็นบ้านมหาเศรษฐี เธอกระซิบกับชายที่ยังไม่รู้สึกตัว ไม่ต้องห่วงฉันจะช่วยคุณเอง แต่ฉันก็จะไม่ปล่อยให้คุณฟื้นง่ายๆหรอก จงเป็นตุ๊กตาหล่อๆอยู่แบบนี้ต่อไปเถอะ